สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับอยู่ผมนะครับโต้งฟางซิ่งครับอันนี้ก็ มาที่อาณาจักรฟางนะครับเด้ออาณาจักรฟางของเสี่ยเก่งครับเสี่ยเก่งก็ มาแอบถ่ายครับมาแอบถ่ายครับ แอบถ่ายของเสี่ยครับโอ้โหหล่อครับหล่ออันนี้ นี่ ของเสี่ยเก่งนะครับเสี่ยเก่งฟางอัดนะครับเนี่ยคุณนะครับก็อุปกรณ์ครบครันนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบวงอันนี้เป็นแบบพัดครับใบพัด แบบใบพัด ท่านตะวันเกินมาท่านตะวันครับ ท่านตะวัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเบิ้งจะให้ดูเครื่องอัดนะครับเครื่องอัด แต่ละตัวแต่ละตัวบุญนะครับเนี่ย ช่วงนี้ยังไม่ได้ลงงานครับเนี่ยมาแต่ละลงงานครับเด้อเป็น ที่22ครับ22ตุลาปี65ครับนี่ก็ที่ยังไม่อัดครับที่ยังไม่ได้ออกงานครับยังไม่ได้ออกงาน1 2 3 4 5 5ตัวนะครับเฉพาะอยู่ในโกดังที่ใช้งานครับแล้วก็ออกนอกพื้นที่อีกต่างหากนะครับก็คือว่า สุดจัดนะครับสุดจัด สำหรับทีมงาน ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ของเสี่ยเป็นเมสซี่หมดครับเป็นเมสซี่เฟอร์กูสันครับนี่ก็ เราไปต้องไปดูที่อะไรเราดูที่ระบบชุดมัดครับระบบลำเลียงระบบแขนเขี่ย ครับ ระบบแขนเขี่ยโอ้หล่อใหญ่เลยครับนี่ นะครับประมาณนี้ นี่ครับนี่โอ้นี่ มักเลยครับมักเลย จะเป็น เมสซี่นะครับเมสซี่ก็ มาแปลงนะครับเด้อนี่ครับนี่กอง เอเล่เลยครับเอเล่เลยครับนี่เงินแสนเงินล้านอยู่นี่แหละครับนี่ก็มาทำทุกตัวนะครับทุกตัวเมสซี่ต้องมาทำที่นี่ครับอันนี้ ตัวนี้เสร็จแล้วครับนี่ตัวนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วพร้อมใช้งานนะครับนี่ ตัวเดิมเราไม่ได้ใช้ครับนี่ตัวเดิมเราไม่ได้ใช้ครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ คือว่านี่การแปลงไปแล้วครับเด้อแปลงเบิดทุกตัวแล้วครับ โอ้ ช่างโอ้ ใส่หลอดอันนี้ครับเป็นลูกสูบครับนี่ แปลงลูกสูบแล้วก็ ให้ทำงานครับ ให้ทำงานคล่อง นี่ครับนี่ก็ พร้อมที่จะ ฮะ เดี๋ยวมัดเลยก็ได้แล้วมันจะแน่นไหมเวลาวิ่ง ถ้าทำมัดให้ก็ดีเด้อมัดให้ก็ดี นี่ครับอย่างผมนี่ของผมนี่เสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วมารับเครื่องนะครับมารับเครื่อง นี่ก็เป็นเครื่องที่เสร็จ โอ้คุณครับนี่ฟางก็เป็นของทีมงานไหนเนี่ย นี่ โอ้สวยครับสวย นี่ท่านนี้เป็นกระแทะนะครับกระแทะ ส่วนมากที่นี่จะเป็น ถอยมาถอยมา เสร็จแล้วครับนี่อันนี้เสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวให้เบิ้งตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะใช้งาน เอา อ๋อ คนครับบนนี้นี่ครับนี่ ดูเครื่องแต่ละเครื่องที่มาทำครับที่มาทำก็ ก่อนออกจากที่นี่ ต้องให้เนียบนะครับต้องเนียบนะครับตอนที่อยู่อย่างนี้เป็นสภาพนี้ครับสภาพนี้เด้อเป็นสภาพนี้ครับนี่ นี่ครับนี่การตกแต่ง เป็นของลูกค้านะครับของลูกค้าที่มาทำที่นี่ครับนี่มาทำที่นี่ เพื่อที่จะเสริมครับให้บูดูดันครับบูดูดัน นี่ก็เป็นเครื่องที่รอทำนะครับตามคิวครับเด้อเป็นตามคิวครับเสียบอกว่าตามคิวตามคิวครับ นี่ครับนี่เป็นตามคิวครับตามคิว โอ้แต่ว่าผมก็ฝันครับเด้อฝันตั้งในฝันแมนฝันเกี้ยวอีหลีครับมาผมฝันว่าผมไปอัดฟางได้1,332ก้อนนี่ครับผมมาเห็นทะเบียนตรงเนี้ยทั้งที่รถคันนี้ผมไม่เคยเห็นครับ ขนหัวลุกเลยครับนี่ขนหัวลุกสู้เลยครับนี่โอ้ยบอกมาเรา นั่นแหละครับนี่ แบบเป็นอะไรที่บังเอิญบังเอิญ อยู่ฝั่งนี้แหละฝั่ง แมน นั่นแหละเสียบเลยเสียบเลย
อาล่ะ
เดี๋ยวเอาทางของเดี๋ยวให้เสียจัดให้
โอ้ย ได้ปะ
นี่ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ สุดท้ายครับเด้อนี่ให้เบิ้งขาเคลียร์กัน นี่ขาเคลียร์ ตัวนี้แบบรูปใหม่ครับแบบรูปแบบใหม่
โฟนไปดูที่เสียที่มีอีกไหม
อะไรตัวอา
เออ
มีเยอะแยะทั้งของ
ไปแต่เดินไปสิ
นี่ ครับรูปแบบใหม่ครับรูปแบบใหม่ ตัวเก่ามันจะเป็นแบบริมครับเด้อตัวไซริมแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีริมครับ เปลี่ยนแปลงใหม่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับเด้อตัวนี้จะไม่ได้ใช้ โอ้กาแฟดีดครับเด้อกาแฟดีดสั้นเลยครับสั้น นี่ครับสั้นนี่มากละนี่ เบื้องตัวนี้มาดูตรงนี้เป็น นี่ครับนี่รูปแบบขา เคลียร์ใหม่ แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว
เอาไว้ในรถเลยก็ได้มั้ง
ตัวนี้เอาขึ้นรถเลยไม่ได้เอาขึ้นรถเลย เดี๋ยวมันนี่เฮีย
มันไม่เหี่ยหรอก
เฮียที่ล่ะเฮีย ตัวนี้เอาขึ้นรถเดี๋ยวมัน กระเด็น
เด้งแล้วหาไปได้
มาไหมกี้มันป่วยเป็นหนองอะไรไม่รู้เนี่ยบวมเท่าลูกมะพร้าวเนี่ยเอ้ยเท่าลูก
น้ำเต็มถัง
ครับนี่ก็ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วก็คือว่านำเสนอครับเนาะนำเสนอ ฟิตรอบคันครับรอบคันก็ ถ้าแค่ค่าน้ำมันมาเบิ่งครับเด้อ4เที่ยวเที่ยวละพันกับ4,000ครับแต่พอค่าน้ำมันครับแต่พอค่าเดินทางมาเบิ่ง นี่ก็ ตอนนี้ก็อยู่นี่ครับอยู่ อำเภอหนองยาไซครับสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี นี่ว่าชิ้นส่วนที่ให้กลับบ้านน่ะนี่ว่าโอ้ยมาตั้งเยอะตั้งแยะกลับไปแค่นั้นน่ะ ฮะ โอเคโอเคแขวแขว โอ้
เอาไอ้นั่นไอ้นั้นก็ได้ไอ้นั้นน่ะเนาะ
นี่ครับนี่ก็นี่ครับเด้อ
อ๋อตัว แล้วก็จะเอาน็อตใส่
ของเก่งฟังอัดครับเก่งฟังอัด
ใช้น็อต
น้องขอสติกเกอร์หน่อย
คณะไหนเนี่ย
เนี่ย
คณะไหนเนี่ย
สติกเกอร์เสียมาแปะตรงนี้ให้หน่อย ปุ่นครับปุ่นครับเฟื่องครับ
ให้มาเช็ดให้มันเรียบร้อยสิคุณ
ที่จอดเอาพาเซ็ตเนี่ยเซ็ตแล้วก็สติกเกอร์ติด
โอ้ยสั่งจังเนี่ย
โอ้เนาะ นานๆได้สั่งนี่นะครับเนี่ยแปลงครับแปลงนี่ครับแปลงครับเด้อนี่แปลงครับนี่ ไกลๆนะแต่พี่ก็ ดูที่ว่าความเงียบ นะครับโอ้ยคลองนะครับมอนเลยครับมอนแต่อันนี้ผมเป็นตัวซ่อมมาครับผมพลาดตรงเดียวครับผมพลาดบ่ได้เปลี่ยนวง ตัววงเดือนครับ แต่ตัวน้องอื่นแล้วก็คือว่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือว่า แจ๋วครับแจ๋วส่วนตัวนี้ครับเงียบครับเงียบ เงียบนะครับเงียบกริบเลยครับ สำหรับคลิปนี้แล้วเนาะคลิปนี้ก็ใส่เวลาครับ8 นาทีครับ8 นาทีก็ เบิ่งเป็นไง
ต้องส่งต้องนั้นปะเนี่ย
ฮะ
ต้องส่งทบทุนบริจาคปะเนี่ย
ไม่รู้สิว่าจะเป็นยังไงยังไงไม่รู้เลย
เหมือนบริจาคไงฮะ
เอาละ
ต้องส่งทบทุนบริจาคไหมเนี่ย ค่ะคุณ
ฮะ เอาติดให้พี่หน่อย
โอ้โหเนอะ
ติดเลย ติดเลยติดเลยติดเอาสวยๆเลย
หลาย หลายเรื่องเนี่ยนะ
เนี่ยนั่นน่ะติดตรงนั้นน่ะติดตรงนั้นน่ะข้างๆ
แต่เช็ดแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่หรอกติดเองมันที่บ่งาม เอาละครับเด้อนี่ครับนี่ครับท่านใดที่สนใจครับแปลงครับแปลงเสริมบูดูดันครับก็ตรงนี้ครับเด้อที่ นี่ครับ อำเภอหนองยาไส้ครับสุพรรณบุรีครับของเก่งฟังอัดครับเก่งฟังอัดกับ Facebook ครับนี่เด้อ Facebook ครับ Facebook เก่งฟังอัดมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้ครับของดีครับของดีต้องมีที่นี่ครับที่นี่ครับ ที่นี่ค่ายนี่ครับเด้อค่ายนี้ครับเก่งฟังอัดครับ